อ้าวครับก่อนอื่นขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้มาหาหน่อไม้แกงเที่ยงครับ จะมีให้เห็นบอหรือจะได้บอก็รอชมกันนะครับ จะมารู้หมานกันไปเบิ่งกันเลยครับไป เอาครับก่อนอื่นเราชมบรรยากาศ ป่าไรครับป่าหน่อไม้ไรครับก็ข้างสวนยางนี่แหละครับ
นี่ก็หกพันค่ะ
ไปเลยครับ อ่าพอแล้วนอนแรกครับ เริ่มเก็บแต้มครับ อ่าครับนอนแรกครับสับเลย ครับ นอนแรกแหกหมานครับ ไปต่อเลยครับ เบิ้งครับเบิ้งไปพี่น้องสามนอครับสามนอ เราจะ สับนะครับ โอ้ กระเด็นเลยครับ ของนอแล้วครับ โอเค นอนครับ นอนนี่เอาครับเล็กพอไปต่อครับ เบิ้งครับเบิ้ง อันนี้เขาจะฮักเลยครับ คือแบบยาว เขาจะหาไม้แกงเที่ยงครับมื้อนี้ เอ้ย ไปครับไปทางนู้น อ่าครับหลายคนบอกว่าผมหาหน่อไม้มามานครับมื้อนี้จะพิสูจน์ให้เห็นครับ ว่าจะได้หลายบ่ได้พ่อแกงบ่ครับ นี่ครับเนี่ยแสบมากจริงๆแล้วครับ เอาเบิร์ดครับ เอาครับพอแล้วน้องครับจึก ครับ ไปครับ เบิ้งครับเบิ้ง ยาวแล้วครับนอนนี้ น้อยๆก็จะเอาครับ ไปต่อครับ เบิ่งครับเบิ่งพ่อพี่น้องอยู่หกสัปดาห์ก็หาพอครับไปว่าผมหาหน่อใหม่มาหมานครับ ไปครับไป เบิ่งครับเบิ่ง ขอแล้วครับ นี่นอ นี่ครับสองนอครับ มือนี้จะโลกข้ามซบประมาทของคนครับว่าผมหากินมาหมานครับ ไปครับ ไปต่อครับ เบิงครับเบิงมานมามานก็ได้ ให้มันหูไปครับ อืม ครับเนาะสวยงามนะครับ ไปครับ เบิงครับเบิงพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง ลบดีสำเร็จกับบอลอดสายตาคนหากินมันครับ ครับ ครับนอนมา เนี่ย นะครับ บอกได้ว่าตาหมานครับ ตาหากินครับมือนี้ ไปครับ อ่าครับพออีกแล้วครับนี่ยาวๆสีเขาจะฮักเอาครับ เนี่ยครับรอที่สองครับ อ๋อสอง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 ครับสวยๆเลยครับสวยๆเลย นี่ครับนอหนึ่ง
โอ้ย ไม่สุด
เอาครับเราจะมาสรุป ยอดมือนี้ครับ สรุปแล้วว่าหมานครับพ่อเด็กแกงครับเราจะเอาแค่พ่ออยู่พ่อกินครับเราจะบอกเกินไปนี่แล้วครับ มันจะจะสีแสบครับ โอเคครับหมานครับวันนี้ ไปกลับแล้ว